สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องวัสดุในชีวิตประจำวันกันค่ะ ซึ่งอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องการดูดซับน้ำและการนำวัสดุมาผสมกันค่ะ ส่วนการทดลองในวันนี้นะคะ จะเป็นการทดลองเกี่ยวกับสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุแต่ละชนิดนะคะ ซึ่งวัสดุที่ใช้ในการทดลองวันนี้นะคะ มีทั้งหมด 5 อย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกก็คือผ้า 2 พลาสติก 3 กระดาษ 4 โลหะ และ 5 ยางนะคะ ให้นักเรียนนะคะ สังเกตและบันทึกผลได้ตามตารางเลยนะคะ เรามาดูอันแรกกันเลยค่ะ แรกนะคะก็เป็นหลอดนะคะ ซึ่งทำมาจากพลาสติกนะคะ พอคุณครูจุ่มเสร็จปุ๊บให้นักเรียนนะคะ สังเกตแล้วก็บันทึกผลได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นยางนั่นเองนะคะ แล้วก็นำมาจุ่มนะคะ แล้วก็ดูว่ามันดูดซับน้ำได้หรือไม่นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นผ้านั่นเองค่ะ จุ่มลงไปเลยนะคะ แล้วก็สังเกตดูว่ามันดูดซับน้ำได้หรือไม่นะคะ แล้วก็จดบันทึกลงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นโลหะนั่นเองนะคะ ในที่นี้ครูใช้ช้อนนะคะ ก็จุ่มลงไปเลยนะคะ ว่ามันสามารถดูดซับน้ำได้หรือไม่นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกระดาษเยื่อค่ะ หรือที่เราเรียกว่ากระดาษทิชชู่นั่นเองนะคะ จุ่มลงไปเช่นเดียวกันค่ะ นี่ นักเรียนก็สังเกตดูได้เลยนะคะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะ ถ้านักเรียนนะคะ สังเกตเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรียนจดบันทึกให้เรียบร้อยค่ะนักเรียนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ นักเรียนสวัสดีค่ะ